ด้านนี้นะอุ้ยอุ้ยขยับด้านนี้หน่อย คุณพ่อขยับด้านนี้หน่อย
ไม่ใช่ให้ให้ให้เขาให้ด้านด้านซ้ายเขาดิ
อ่าโอเค เอาเลย ไปนะกลับนั่งที่เดิมอ่าเร็ว
ธนรัตน์เจริญสุข
เอาเอางี้เหรอไม่เห็นป้าย
ถ่ายเลยไม่เป็นไรนั่นแหละ
เด็กชายเสรีทองเหม เห็นไหมคุณเห็นป่ะ
เห็นเห็นเห็น
เด็กชายธนพลคุณจำปาไม่เห็นตบมือให้เพื่อนเลย ตบมือให้เพื่อนหน่อย เด็กชายสุนทการศรีเมือง เด็กชายเดชานนท์ศรีเมือง เด็กชายนำโชคจำหนัด เด็กชายพัชรพลชวนมา เด็กชายพัชรกรนุวงศรี ยกแยกยกแยก เด็กชายกมลทัศน์บรรจันทร์
โดมโดมโดม
เด็กชายอิสเดช
มันเป็นกระดาษลอกลาย
ชายแทนกาย
ลอกลาย
เด็กชายทองไพบูลย์ เด็กชายสุภพลแท้ตั้ง มา นัชชา เด็กชายนัชชาโชคบัณฑิต เด็กชายธนเศรษฐ์ เด็กชายอัครสิทธิ์ สิทธิ์ เด็กชายพงศธร เด็กชายอานนท์
แล้วก็จับคนแรกนะ เกมไม่จับคนแรกนะ
แม่นตรงไหนวะ ตายมันแม่นจริงอ่ะ สงสัยปลาโป่งสงสัยจะปลาโดนโป่ง
ต่อเลยเว้ยนั่นแหละ
เฮ้ยกายกายกายไม่โดนหัวคนที่ใส่ลูกโป่งมานะเว้ยปลา
เด็กชายธีรพัฒน์ ถาวรเจริญพงศ์
แม่น
ถ้าถ้าวางแผนผิดนะแพ้ถ้าไม่ได้ลงไปเป็นโก
เด็กชายสหชาติ วงตะวัน
ถ้าเปลี่ยนนะถ้าเปลี่ยนไอโน่ออกนะแล้วก็เอาไอ้
เด็กชายสุพนัสใจทา
ได้มาก ไปเอาไอโน่ลงไปก่อน
เด็กชายสุชาคี
ทีมอะไร
ชายปุถุชน
ทีมเหยินเหรอ
ต้น แย่แย่ห้าแปดเก้า
เด็กชายสุรวี
ลูกพี่ลูกน้องคู่กันเลยนะ
เด็กชายอลงกรณ์
ตาตา
อลงกรณ์ แย้มสุขใจ เด็กชายธนการนาสองสี เด็กชายชวดลเกียรติสมภพ
เฮ้ยแต่งตัวไม่เรียบร้อยอ่ะ
เด็กชายปรินทร์
ตัวไม่เรียบร้อยอ่ะ
ชายปรินทร์มาทีม เด็กชายชินาทิพย์ เด็กชายสรันพร
หวานเหนียวเลยรองเท้า
เด็กชายธนกิจ เด็กชายปฏิพัฒน์
ปฏิพัฒน์เกียน
เฉย
ก็มองอ่ะ โทษไม่เข้า
เด็กชายธนพัฒน์
เล่นเกิน มาเรียนก่อน
เด็กชายสันติภาพ เด็กชายอภิสิทธิ์ เด็กชายอาภาพัฒน์ อาพัฒน์ หรือเปล่า อาพัฒน์ เด็กชายชนที ชนที
โอ้
เด็กชายชยานนท์ เด็กชายสิทธา
โอ้พ่อครับลิง
เด็กชายสักราช
โน่ไอ
เด็กชายรัฐวุฒิ เด็กชายสุภวัฒน์ขายเงิน
ขายเงิน
เด็กชายอนาวินจูจีน
เอาทาง
ว้าวยูเอโคเท่อะ
ลืมตาลืมตาเยอะลืมตามองกล้อง
เอ้ย เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เดี๋ยวก่อนจะดูแป๊บนึง เอาดิ
เด็กชายสลาวุธลิ้มเจริญ
โน่ไม่ได้
ลอยแล้วจาน
อันนี้จุจี้เลยโอ้ ทำหน้าอื่น ต้องกับฟ้าดู
เด็กชายนพรุษ
ก็เหมือนกันเหรอ ไม่ได้
เด็กชายอภิสิทธิ์ คำชัย
ครบยัง